ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทย สมาชิกกลุ่มไลน์เสียงทุกกลุ่ม และท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2568 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทย มาฟันธงหลังชั่งรายการศึกมวยไทย7สี ซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลาประมาณสักบ่าย 2:30 ผมเองก็เดินทางไปพากย์ในเวทีมวยช่อง 7 ให้กับทุกท่านฟังกันเหมือนเดิมนะครับนะสำหรับวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับวันอาทิตย์แล้วนี่ก็มีคนฟังผมพากย์มวยช่อง 7 ประมาณ 700 กว่าคนนะครับนะ700 กว่าท่านเลยนะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนมวยหูคนจนนะครับนะมวยหูคนจนนะครับนะผมเป็นมวยหูที่ ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรแต่ว่ามีคนฟังถึง 700 กว่าคนสำหรับช่อง 7 นะครับนะ การฟันธงหลังชั่งข้อมูลมวยต่างๆนี้ผมนี่จะจริงใจกับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือไม่ก็ตามนะแต่ใครที่เข้ามาฟังYouTube ของผมแล้วนี่ผมเชื่อว่าน่าจะนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับนะไม่มีผมไม่เคยพูดว่า จะต้องเป็นสมาชิกผมก่อนถึง จะมีข้อมูลมวยนู่นนี่นั่นให้นะครับไม่มีครับมีอะไรผมบอกให้หมดเลยเป็นการแสดงความจริงใจกับทุกท่านนะครับนะที่เข้ามา รับฟังนะครับนะเพราะว่า สมาชิกผมเนี่ยเขาที่เข้ามาฟังผมเนี่ยเขาฟังมวยหูชื่อดังคนอื่นๆมาหมดแล้วนะครับนะ แต่เขาบอกว่ายังไงก็สู้ผมไม่ได้นะครับนะสู้ผมไม่ได้อันนี้ก็สมาชิกเขาบอกมานะครับถ้าเกิดว่าผมพากแล้ว สมาชิกสู้ไม่ได้ผมเองก็อยู่ไม่ได้เช่นกันนะพากมวยในเวที มาแล้วเป็นเวลา 13 ปีนะครับนะ13 ปีก็ถือว่ามีประสบการณ์พอสมควรแหละนะก็ถือว่าพอตัวนะครับนะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ ยังไม่เคยฟังอยากจะฟังก็ทดลองฟังได้ครับนะมวยหู VIP พกเครื่องเข้าเวทีฟังเฉพาะช่อง 7 ช่องเดียว150 บาทมวยหูผ่านกล่องฟังเฉพาะช่อง 7 ช่องเดียว100 บาทนะครับนะหรืออยากจะสมัครฟังทั้งวงทั้งวันอะไรก็ตามแต่ก็สามารถสมัครกันได้เลยนะครับนะ0827511988 0827511988 ก็โทรไปสมัครกันได้นะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับนะเป็นการฟันธงหลังชั่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงฉลามเพชรสราชภูมิพัฒนาขฟานเมืองสิงห์สำรองสิทธินายกอนงมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก124 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงมา 124.4 ลดไปจุด 4 การลดไปจุด 4 ของทางด้านฝ่ายแดงใช้เวลาถึง1ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับนะก็ เกือบคนสุดท้ายนะ ส่วนทางด้านของสิงห์สำรองนี่ก็มาขาดนิดหน่อยนะครับมาขาดประมาณจุด 2นะครับนะเพราะฉะนั้นทางด้านสิงห์สำรองนี่จะทำน้ำหนักมาดีส่วนทางด้านของฝ่ายแดงก็มาดีเช่นกันนะครับแต่ว่าใช้เวลาลดนานนะก็วิ่งพอสมควรแหละวิ่งอยู่ด้านนอกนะครับไม่ได้วิ่งในเวทีช่อง 7สำหรับทางด้านของฉลามเพชรนะครับนะก็ ฉลามเพชรนี่ในเรื่องของรูปร่างนะในเรื่องของรูปร่างนี่ก็ดูว่า ทางด้านของสิงห์สำโรงอาจจะได้ลอยกว่าเล็กน้อยนะครับนะ แต่ว่าโดยทั่วไปก็ถือว่าปาดหัวตัวเท่านะครับสำหรับทางด้านของฉลามเพชรก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับนะเก็บการอาวุธของชกนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับนะมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธมวยก็ถือว่าไม่ได้หนักแรงมากนักนะครับ ข้อมูลทางเทคนิคนี่ก็ ปี 67 นี่ชกไปแล้ว4ครั้งนะก็ชนะคะแนน1ครั้งแพ้3ครั้งเป็นการแพ้น็อก1ครั้งในยกที่5ด้วยนะครับนะแล้วก็ ชกเวทีเมืองกรุงก็ ยังไม่เคยชนะน็อกใครมาก่อนนะครับยังไม่เคยชนะน็อกใครมาก่อนวันนี้ผมก็เลยอ่านว่าไม่น่าจะน็อกทางด้านของสิงห์สำโรงได้นะครับไม่เคยมาชกที่ช่อง7เช่นกัน ส่วนทางด้านของฝ่ายเมืองสิงห์สำโรงศิษย์นายกอนงนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับรูปร่างจะสูงยาวนะทรงมวยก็ฝีมือเข่าในรู้ไปกับมันอาวุธทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยประเภทมวยแข้งนะเตะต่อยในหนักแรงทุกลูกเลยครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของสิงห์สำโรงก็18ปี170เซนจากอุบลครับกระดูกมวยก็ประมาณสัก 3-40 ไฟนะซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรนะครับวันนี้เกียรติเพชรชก2คนนะเมื่อเช้านี้ก็มาคู่กันเลยปล่อยๆก็57กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก121ปอนด์เวทชก124ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักสบายๆปี67ชกไป6ครั้งชนะทั้ง6ครั้งเลยครับนะชกเวทีเมืองกรุงมา10ครั้งก็ชนะน็อกชก2ครั้งแล้วก็แพ้น็อก2ครั้งแรกที่เข้าเวทีเมืองกรุงนะครับไม่เคยชกที่ช่อง7มาก่อนเช่นกัน มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปก็ปาดหัวตัวเท่าเลยครับทางมวยจะต้องเป็นทางด้านของฉลามเพชรจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับเพราะว่าทางด้านของสิงห์สำโรงฝีมือมวยวงนอกดีกว่านะครับนะ ฉลามเพชรนี่หน้าตานี่จะมีริ้วรอยแผลเป็นนะคิ้วนี่แหว่งไปครึ่งหนึ่งเลยนะเพราะว่าเป็นมวยที่แตกง่ายนะครับนะทางด้านของสิงห์สำโรงก็ศึกษาแก้เกมกันมาเป็นอย่างดีนะครับผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของสิงห์สำโรงน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของสิงห์สำโรงศิษย์นายกอนงและให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้อยู่ที่ 65% นะครับนะและก็ให้เป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลือกเล่นของช่อง 7 ในวันนี้ด้วยนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงพัฒนาของฝ่ายนวลฮาดิสนะครับฮาดิสสจิตสนองชาติมวยคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงลดไปจุด2ก็ใช้เวลานิดเดียวนะครับนะประมาณสัก10นาทีส่วนทางด้านของฮาดิสนี่ก็มาขาดนิดหน่อยนะครับนะ มวยคู่นี้ก็ในเรื่องของรูปร่างนี่ก็ดูว่าทางด้านของฉัตรชัยน้อยจะได้ลอยนะครับนะส่วนฮาดิสนี่ก็จะได้ในเรื่องศาสนาแต่ว่าเนื้อตัวของฮาดิสผมดูว่าวันนี้เป็นรองนะครับนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะในเรื่องของเนื้อตัวนะเพราะว่าผมเห็น ดูแล้วน่าจะ คือ เรื่องกล้ามอะไรเนี่ยคือเนื้อตัวนี่เรียบเรียบริบเลย นะไม่มีกล้ามเนื้ออะไรเลยนะครับสำหรับทางด้านของฮาดิสนะครับ ทางด้านของฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงนี่ก็20 ปี 170 เซนจากสงขลากระดูกมวยประมาณสัก70 ไฟนะซ้อมอยู่เกียรติเพชรก็ปล่อยๆ58เวทชกประจำก็ 123-125 ปอนด์ปี 67 ชกปี 67 68 นี่ชกไป 5 ครั้งก็ชนะ ชนะ 3 ครั้ง เป็นการน็อก2ครั้งในยกที่ 1 ยก 2 แล้วแพ้น็อก1ครั้งในยกที่ 1 แล้วก็เสมอ 1 ครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้10 ครั้งแหละก็ชนะ 9 นะ 10 ครั้งชนะ 9 เป็นการน็อกถึง 4 ครั้ง เป็นการน็อกภายใน 3 ยกทั้งหมดแหละชกที่ช่อง7มาแล้ว 3 ครั้งก็ชนะ 2 แพ้ 1 ครั้งนะครับ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับผู้เก็บการวัดทำดีมีท่านนอกเป็นทนายชกวงนอกวงในเก่งพอกันนะหมัดหนักศอกนี่อันตรายมากๆเลยนะครับอาวุธมวยนี่ถือว่าหนักแรงทุกลูกนะ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินฮาดิสนะครับนะฮาดิสก็อายุ 15 ปี ก็อายุน้อยกว่า 5 ปี 165 เซนก็ต่ำกว่าประมาณ 5 เซนนักมวยจากกรุงเทพนะครับกระดูกมวยก็ประมาณ 70 ไฟเช่นกันนะก็ซ้อมอยู่ที่จิตสนองชาติครับปล่อยๆก็ประมาณสัก 51-52 นะเวทชกประจำก็ประมาณสัก 118 วันนี้ขึ้นมา 125 นะครับนะปี 67-68 นี้ชกไปแล้ว 9 ครั้งก็ชนะ 6 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในที่ 4 แล้วก็แพ้ 3 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 2 ครั้งในยกที่ 4 ทั้ง 2 ครั้งเลยเคยชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน 20 ครั้งนะก็ชนะ น็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนี่3ครั้งในยกที่ 3 4 แล้วก็แพ้น็อก3ครั้งในยกที่ 3 4 เช่นกันนะครับ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะครับทรงมวยก็ฝีมือบุญเข่าในลูกรับเก็บวันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน ชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับก็คงจะแลกแข้งกันสนุกเลยครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับขึ้นเวทีไปนี่ทางมวยนี่ก็ผมก็เลยอ่านว่าทั้งคู่ก็คงจะผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับนะแต่ว่าทางด้านของฝ่ายแดงอาวุธมวยนี่หนักแรงกว่านะครับนาทีต่อทีนะก็ดูว่าหนักแรงกว่าแล้วก็เนื้อตัวดีกว่ามากด้วยนะครับนะก็เลยอ่านว่าถ้าเข้าแดงไปก่อนก็น่าจะมีราคาให้ออกตัวได้ก่อนนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงลักกี้บันเทิงให้อัตราสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้อยู่ที่ 65% นะครับเพราะว่าเนื้อตัวนั้นดีกว่ามาก และก็ซ้อมอยู่กับเกียรติเพชรมวยคนจัดด้วยนะครับค่ายมวยนี้มาตรฐานนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชรสุขุมวิทบอยบางนาพบทางด้านของฝ่ายวันมงคลเดชเล็กพอพิมพ์ออนนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก136 ปอนด์นะครับรูปร่างนี้ทางด้านของเพชรสุขุมวิทจะได้เปรียบรูปร่างสูงกว่านะครับนะสูงกว่าชัดเจนนะแล้วก็เนื้อตัวก็คงจะคู่คี่สูสีกันในเรื่องของเนื้อตัวกล้ามเนื้อนี่ทางด้านของฝ่ายแดงก็ถือว่าเป็นมัดๆเช่นกันนะครับ สำหรับทางด้านของสุวิทย์ในเพชรสุวิทย์นี่ก็ชั่งทีเดียวผ่านนะครับนะส่วนทางด้านของ มงคลเด็กเล็กนี่มาเกินไป 0.8 นะมาสอบนี่เกินไป 0.8 แต่ว่าไปลดประมาณสัก1 ชั่วโมงอ่ะแล้วก็มาชั่งอีกทีนี่ขาดไป 0.5 เลยนะ เพราะว่าไปวิ่งอยู่ในเวทีนะครับซึ่ง อากาศร้อนอบอ้าวนะครับทำใส่ชุดวิ่งด้วยนะครับวันนี้ใส่ชุดสีฟ้านะก็ ทำให้ เหงื่อออกมากนะครับเหงื่อออกมากแล้วก็ ชั่งเนี่ยขาดไป5ขีดเลยครับเป็นการขาดลดขาดหน้าตาชั่งนะครับนะทางตัวนักมวยก็เลยบอกว่าขอต่อให้แล้วกันนะครับ5ขีดนะต่อให้แล้วกันนะครับนะมวยคู่นี้ก็คงจะชกกันสนุกเลยนะครับทางด้านของเพชรสุขุมวิทบางนาอายุ26ปี167เซนจากนครศรีกระดูกก็ชกมาประมาณสัก ชกไปที่กระดูกมวยนี่ชกมาเป็นร้อยนะครับนะส่วนมากก็ช่วงหลังๆก็ไปชกมวยวันนะครับนะเวทชกประจำก็135ปอนด์ปี67นี่ชกไปแล้ว2ครั้งก็แพ้ทั้ง2ครั้งก็เป็นการแพ้ที่วันนะครับนะปี66 67นี่ไปชกมวยวัน ทั้งหมดนะครับนะก็ส่วนมากก็จะแพ้คือจริงๆก็จะรุ่งแล้วล่ะนะกำลังจะได้สัญญาวันใหญ่แต่ว่าเจอเจ้าเสือใหญ่เข้าไปนี่ตั้งแต่นั้นมานี่ก็เสียของไปเลยครับแล้วก็ตอนนี้ทางวันก็ไม่จัดแล้วนะครับนะก็เลยต้องกลับมาชกมวยไทย5ยกเหมือนเดิมนะครับนะเคยชกที่ช่อง7มาแล้ว1ครั้งก็แพ้คะแนนนะครับนะเมื่อวันที่10ตุลา64นะครับก็หายไปนานนะครับนะก็ทางด้านหายจากมวยไทย5ยกจุดไปนานประมาณสัก10เดือนกว่านะชกมวยวัน4นัดหลังสุดนี่ก็แพ้รวดเลยก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างได้เปรียบนะส่งมวยประเภทเดินหน้าท้าชนเขาในบุสุดุนันยัน5ยกรับวุฒิของทักท่าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับนะหัวจิตเรก็ถือว่าเต็มร้อยเลยส่วนทางด้านของฝ่ายนวลมงคลเด็กเล็กพอพิมพ์ออนนะครับก็29ปีแก่กว่า3ปีนะ170เซนนะก็ทางด้านของ รูปร่างนี่ผมดูว่าทางด้านของเพชรสุมิตรสูงกว่านะครับจาก101กระดูกมวยก็ชกเป็นร้อยซ้อมอยู่พอพิมพ์ออนนนทบุรีนะปล่อยๆก็65กิโลกรัมเวทชกประจำก็136ปอนด์ปี68ชกไปครั้งเดียวก็ชนะคะแนนไปครับชกเวทีเมืองกรุงมา65ครั้งนกก็ชก4ครั้งแล้วก็แพ้นก1ครั้งในยกที่4เคยชกช่อง7มาแล้ว7ครั้งนะก็ชนะ4แพ้2เสมอ1ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างเสียเปรียบเล็กน้อยทรงมวยก็ไม่มีตาเช่นกันครับประเภทเดินหน้าท้าชนเขาในบูสู้ดุดันยัน5ยกรบกวนท้าดวลชวนแรกนะมวยคู่นี้ก็อยู่ที่การไล่แขนนะผมดูว่าทางด้านของฝ่ายนวลน่าจะไล่แขนดีกว่าแล้วก็รวบล่างหักล้มเสร็จทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีก็คือสมองมวยดีกว่านะครับนะเพียงแต่ว่า คู่นี้ก็นานๆจะมาชกกันวันนี้ก็คงจะปล้ำฟัดรับตีสนุกกันทีเดียวนะครับนะฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของมงคลเดชและพอพิมพ์ออนซึ่งมีจังหวะที่ไวกว่านะครับนะอย่างน้อยๆมีราคาให้ออกตัวได้ก่อนนะครับ ให้ตราสัดส่วนที่ทางด้านมงคลเดชจะชนะในนี้ในอัตราส่วนอยู่ที่ 55% นะครับ คู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างธนาแดงจอมพระเบกคอมเพล็กพัฒนาของฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์มวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนัก135ปอนด์เป็นการป้องกันแชมป์ของจอมด้วย สำหรับทางด้านของจอมก็เป็นนักมวย เป็นแชมป์นะครับนะเป็นแชมป์เนี่ยก็ป้องกันครั้งแรกนะครับอายุ21ปี173เซนจากสุราษฎร์ธานีกระดูกมวยชกมาเป็นร้อยซ้อมอยู่ที่พระรันชัยปล่อยๆก็67กิโลกรัมเวทชกประจำก็135ปอนด์ปี67-68ชกไปแล้ว4ครั้งก็ชนะ2แพ้2ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมด30ครั้งนะก็น็อกคู่ชก2ครั้งแล้วก็แพ้น็อก1ครั้งนะครับนะมวยคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงนี่ชนะน็อกยากและก็แพ้น็อกยากผมก็เลยอ่านว่าสู้กันยัน5ยกต้องวัดใจกรรมการนะครับนะเพราะฉะนั้นใครอยู่ฝั่งไหน ก็อย่าลืมออกตัวซื้อขายบางทุนนะครับเราอย่าไปวัดใจกรรมการนะครับเคยชกที่ช่อง7มาแล้วทั้งหมดนี้ก็7ครั้งเลยก็ชนะ5แพ้2นะครับไม่เคยชนะน็อกใครที่ช่อง7และก็ไม่เคยแพ้น็อกใครเช่นกันวันนี้ก็เลยอ่านว่าทั้งคู่สู้กันวัดใจกรรมการกันไปเลยนะครับนะแล้วก็หายไปประมาณสัก2เดือนครึ่งนะ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างเป็นรองนะครับนะทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือ ครบเครื่องนะมีทั้งนอกมีทั้งในเลยนะครับนะรูปร่างนี่เป็นรองเมื่อเช้านี้ทางด้านของจอมก็มาเกินไป จุด8นะครับมาเกินไปจุด8ก็ใช้เวลาไป วิ่งไปอะไรประมาณสัก1ชั่วโมงอ่ะแล้วก็มาชั่งก็ผ่านนะครับ สำหรับทางด้านของ ทรงมวยในวันนี้นี่ทางด้านของจอมเนี่ยจะขึ้นคอทางด้านของซุปเปอร์เล็กได้หรือไม่นะครับนะเพราะเป็นมวยเข่าแต่ว่าบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์ของทางด้านฝ่ายแดงก็ถือว่าไม่เป็นรองนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นี่ก็อายุ21ปี175เซนจากขอนแก่นนะครับกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยเช่นกันนะไปซ้อมอยู่ที่จิตเมืองนนท์ปล่อยๆก็67เท่ากันเวทชกประจำก็133ถึง134ปอนด์ปี67-68ชกไปทั้งหมดนี่8ครั้งก็ชนะ4แพ้3เสมอ1ชกเวทีเมืองกรุงมานี่60ครั้งนะกระดูกเมืองกรุงนี่จะเยอะกว่าเพราะว่าเข้ามาชกตั้งแต่เด็กๆอ่ะนะก็ชนะนกก็ชก10ครั้งเป็นการน็อกภายใน3ยกมากที่สุดแล้วก็แพ้น็อก2ครั้งนะครับนะก็การแพ้น็อก2ครั้งก็โดนศอกทั้ง2ครั้งด้วยนะครับแล้วก็เป็นมวยซ้ายทั้ง2ครั้งด้วยที่น็อกเขาได้นะครับนะก็คือโดนต่อยหมัดฟันศอก แพ้น็อกไปในยกที่2แล้วก็ล่าสุดที่แพ้น็อกก็คือโดนฟันศอกดั้งหักนะครับฟันศอกดั้งหักวันนั้นก็แพ้น็อกไปในยกที่2เคยชกที่ช่อง7มาแล้ว2ครั้งครับสำหรับทางด้านของซุปเปอร์เล็กก็ชนะคะแนนทั้ง2ครั้งก็เป็นมวยขวาครับร่างได้ลอยทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องครับนะรุกรับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในแล้วก็มีเหลี่ยมตัวหักล้มเททิ้งนี่ถือว่าเก่งเลยนะมวยเข่านี่ทางด้านของซุปเปอร์เล็กนี่ไล่แขนขึ้นคอไม่ได้สักคนนะครับนะถ้าจะแพ้ก็หมดแรงในยกท้ายๆนะครับต้นๆผมอ่านว่าขึ้นไปซุปเปอร์เล็กเตะนะเตะซ้ายเตะขวาแล้ววนออกฉากออกกว่าทางด้านของจอมจะไล่แขนขึ้นคอได้ก็คงจะต้องยกที่4นะครับเพราะฉะนั้นเข้าทางด้านของ ซุปเปอร์เล็กก่อนนะครับนะซุปเปอร์เล็กก่อนมีราคาให้ออกตัวก่อนนะต้องออกตัวนะเพราะมวยคู่นี้นี่สิ่งที่ผมกลัวอย่างเดียวก็คือว่ามวยคู่ขี้สูสีแล้วหาจังหวะเตือนนะครับนะหาจังหวะเตือนน้ำเงินนะเตือนซุปเปอร์เล็ก ทีเดียวในราคาก็น่าจะข้ามมาแดงหรือกรณีคู่ขี้สูสีแล้วก็ชูให้ทางด้านเจ้าบ้านนะครับหน้าเสือเจ้าบ้านจอมเป็นฝ่ายชนะก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นกันนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ทางแก้ก็คือใครที่มีราคาดีๆก็ยืนบอกตัวซื้อขายมาทุนกิน2ข้างกันเอาไว้ด้วยนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์อัตราสัดส่วนอยู่ที่ 55% เพราะว่าต้องอยู่ที่วาสนาของตัวนักมวยด้วยว่าจะได้แชมป์หรือไม่นะครับ คู่ที่5ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง ฉลามเพชรศิษย์หลวงพี่น้ำฝนพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินมนพระรามนะครับนะมนพระรามมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนัก115 ปอนด์นะครับสำหรับทางด้านฉลามเพชรศิษย์หลวงพี่น้ำฝนก็อายุ14 ปี163 เซนจากกรุงเทพนะชกมาประมาณ30 ครั้งปล่อยๆ53 กิโลกรัมเวทชกประจำก็114 115 ปอนด์ปี 67 68 ชกไป5 ครั้งก็ชนะ2 ครั้งแล้วก็แพ้3 ครั้งครับเป็นการแพ้น็อก2 ครั้งในยกที่ 3-4 นะครับนั่นก็เคยชนะมานะครับเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 68 ที่ผ่านมาวันนั้นชกพิกัด114 ปอนด์เคยชกที่ช่อง7ไปแล้ว1ครั้งก็ชนะคู่ชกนี่แหละ ก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างสูงยาวได้ลอยนะทรงมวยก็ฝีมือบู๊บนเข่าในครับรูปเก็บกันวุฒทำได้ดีมีท่านนอกปิดไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินมนพลักษ์สิทธิ์ฉลูกันอายุ14 ปี160 เซนต่ำกว่า3 เซนจากราชบุรีกระดูกมวยก็ประมาณสัก50 ครั้งนะซ้อมอยู่ที่ราชบุรีครับปล่อยๆก็54 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก114 115 ปอนด์ปี 67 68 ชกมาแล้ว3 ครั้งก็แพ้ทั้ง3 ครั้งเป็นการแพ้น็อก1ครั้งในยกที่2ด้วยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้7 ครั้งก็ชนะ2 ครั้งแพ้5 ครั้งเป็นการแพ้น็อก1ครั้งในที่2ชกที่ช่อง7มาแล้ว1ครั้งก็แพ้คะแนนให้กับทางด้านของคู่ชกนะครับวันนั้นนี่ผมจะไล่ฟังครับมนพลักษ์นี่เข้ามาแทนนะเป็นมวยมาแทนนะครับแล้วก็ มาสอบน้ำหนักนี่ก็ขาดไปจุด4แล้วก็คือผ่านได้ละทีเนี้ยเป็นการสอบเฉยๆนะตัวนักมวยกับทีมงานที่พามาก็คิดว่ามนพลักษ์เนี่ยผ่านแล้วนะครับนะก็เลยไปกินกล้วยบ้างดื่มเครื่องดื่มบำรุงกินไข่กินอะไรเข้าไปนะครับนะแต่ปรากฏว่าการชั่งครั้งนั้นเนี่ยเป็นการสอบนะครับนะก็เลยถูกเรียกให้ไปชั่งจริงนะพอชั่งจริงเกินไป2 ปอนด์เลยครับนะพอชั่งจริงเกินไป2 ปอนด์ทีนี้ตัวเองกินไปเต็มที่แล้วนะครับนะก็พยายามลดน้ำหนักก็วิ่งลดน้ำหนักอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงครับนะก็ลดได้นะครับนะลดได้วันนั้นขึ้นเวทีไปนี่ผมดูอยู่ในเวทีด้วยนะครับชกกันเป็นคู่ที่5นะ ต้นๆนี่ก็สู้ได้ดีมากครับนะต้นๆนี่สู้ได้ดีมากแต่ว่าปลายๆก็แพ้แผ่วนะครับแพ้เพราะว่าต้องมาแทนด้วยแล้วก็ต้องเขาเรียกว่า ต้องลดน้ำหนักในขณะที่ตัวเองกำลังกินอิ่มนะต้องไปวิ่งต้องคือเด็กก็จุกอ่ะเด็กมันจุกตั้งแต่ลดน้ำหนักเลยวันนี้การเตรียมซ้อมนี่ดีนะครับนะเตรียมซ้อมดีมาชั่งมาทำน้ำหนักดีนะครับนะผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของพลัสสิทธิ์เพชรโลกันสู้ได้นะครับวันนั้นในขนาดมีปัญหาเยอะยังสู้ได้ดี แพ้ปลายยก4เท่านั้นนะครับนะแผ่วปลายยก4นะครับวันนี้ฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของมนพลักษ์สิทธิ์เพชรจุลกันดูว่าน่าจะแก้มือได้เพราะการเตรียมซ้อมที่ เตรียมพร้อมที่ดีกว่านัดที่แล้วมากเลยนะครับเป็นมวยในรายการด้วยนะครับนะก็วันนี้มีมวยชิงแชมป์นะครับนะก็คงจะชกกันมากที่สุดก็ประมาณ5คู่นะครับนะถ้ามีคู่ที่5ผมเองก็พากให้ด้วยเช่นกันนะครับนะท่านใดต้องการอยากจะฟังผมพากมวยในเวทีช่อง7นะครับมวยหู VIP พบเครื่องเข้าเวทีก็150 บาทแล้วก็มวยหูผ่านกล่องก็100 บาทโทรสมัครได้ครับ082 751 1988 082 751 1988นะครับเต็มทุกสัปดาห์นะ ก็ต้องลุ้นว่าวันอาทิตย์นี้จะฟังผม700กว่าคนเหมือนเดิมหรือไม่แต่ตอนนี้เครื่องใกล้จะเต็มแล้วนะครับนะท่านสนใจแบบไหนใดก็รีบโทรกันได้เลยนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ